ข่าวด่วนครับผมกิตปิรับหน้าที่รายงานข่าวในวันนี้ ทางเราได้รับแจ้งว่ามีแมพที่เล่นแล้วได้โรบัคฟรีๆตอนนี้ผมได้ส่งทีมงานเข้าไปแล้วครับเอาภาพขึ้นเลยครับคุณคาปิครับคุณคาปิได้ยินไหมครับครับ
ครับได้ยินแล้วครับคุณกิตปี
เชิญครับ
ขณะที่ผมอยู่ในที่เกิดเหตุในแบบนี้มีการโฆษณาชวนเชื่อว่าถ้าชนะจะได้รับโรบัคฟรีๆเดี๋ยวผมจะทำการสาธิตให้ทางผู้ชมทางบ้านดูนะครับจากแหล่งข่าวเขาบอกกันว่าต้องกระโดดไปที่กล่องนั้นนะครับเพื่อที่จะได้รับโรบัคฟรี ผมลองเปลี่ยนทางดูเผื่อว่ามันจะสามารถไปได้ น่าจะ ไม่ถึงเหมือนกัน งั้นผมลองเปลี่ยนมาขึ้นไปข้างบนดู ว่ามันสามารถไปได้ไหมนะครับ มันจะขึ้นไปถึงไหนเนี่ย โอเคผมลองกระโดดลงไปยังจุดที่กล่องอยู่และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สรุปเลยแล้วกันครับคือไม่น่าได้ครับในจุดนี้ผมขอส่งต่อให้คุณกิตปีเลยครับ เอ้ยพี่แม่งไม่เห็นได้เหี้ยอะไรเลย
ครับขอบคุณครับคุณคาปิตรงนี้เดี๋ยวระหว่างที่เรากำลังส่งคุณคาปิไปยังจุดอีกจุดหนึ่งที่ได้รับแจ้งมานะครับในระหว่างรอผมขอคั่นข่าวเกี่ยวกับค่าเงินโรบัคในไทยที่พุ่งสูงขึ้นถึง 20% จากราคาเดิมอาจส่งผลเสียกับการฟาร์มเวลใน map ต่างๆและการซื้อชุดได้ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าทางสังคม Roblox Thailand จะแก้เกมมันยังไงนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณคาปิจะเดินทางถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับเอาทีมงานครับเอาภาพขึ้นเลยครับเอาภาพขึ้นเลย
ครับตอนนี้ผมอยู่ในแมปซึ่งดูเป็นแมปที่น่าเชื่อถือพอสมควรนะครับผมจะสาธิตให้ดู ตอนนี้ผมได้ตั้งบูธแล้วแล้วก็รอคนที่จะมาโดเนทให้ผมนะครับ โอ้ดูนั่นสิ มีคนโดเนทไหมผมเต็มเลยครับ ผมรวยแล้ว ดูสิคุณสามารถที่จะถือป้ายประกาศเพื่อรับบริจาคได้ด้วย ขอเงินหน่อยครับขอเงินหน่อยครับบริจาคไปครับ ขอเงินหน่อยครับ10 บาท20 บาทขอเงินหน่อยครับ โดเนทนะครับ สวัสดีครับเอ้ย โดเนทไปครับ เขาบอกว่าเขาถามว่าบูธของผมอยู่ที่ไหน ตามมาเลยครับ ทางนี้เลยตามมาเลย เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมรวยแล้ว ผมรวยแล้วครับ ผมจะเลิกเป็นนักข่าวแล้ว โอ้มีรีโมทด้วยครับ อุ้ยผมหายตัวได้ เป็นรีโมทหายตัววุ้มเอ้ยเขาก็หายตัวเหมือนกันครับ 138,000 โรบัค ถามว่า มันถอนได้จริงๆไหมขอสรุปเลยนะครับคุณกิตปีครับคุณกิตปีอยู่ไหมครับ
ครับได้ยินครับ
คือ ผมลองดูแล้วว่ามันไม่สามารถจะถอนได้มันเป็นโรบัคปลอมครับที่นี่มีการปลอมแปลงโรบัคเกิดขึ้น
อ่า อ่า อ่าฮะ
ผมขอแนะนำให้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อมาตรวจสอบกับเรื่องนี้ครับ
ครับได้ครับ
ขอบคุณครับและผมจะขอเดินทางไปยังจุดต่อไปเลยครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณคาปิเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยครับที่มีการปลอมแปลงโรบัคขึ้นตรงนี้ก็ต้องปล่อยให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการต่อนะครับส่วนเรื่องถัดไปก็เป็นข่าวที่สำคัญมากครับอย่าลืม กดซับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสำนักงานข่าวนะ
พี่กิตพี่เขาถึงแล้วพี่
ดูเหมือนว่าคุณคาปิจะถึงจุดหมายแล้วครับ คุณคาปิครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับ
ครับผม
ครับเอาภาพขึ้นเลยครับ
ได้ยินครับ ครับผม
ทีมงาน
ขอบคุณคุณกิตปีมากเลยครับตอนนี้ผมอยู่ในจุดสุดท้ายจุดที่3ซึ่งเป็นจุดที่เขาบอกกันว่าได้โรบัคฟรีกันจริงๆและได้กันหลายคนมาก ผมจะทำตามขั้นตอนโดยการตั้งบูธแล้วก็ ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ในส่วนต่อไปก็คือการที่ เราต้องรอให้คนโดเนทเหมือนกับแมปเมื่อกี้นี้ ในระหว่างการรอผมอยากจะพาคุณผู้ชมเดินชมแมปนี้สักหน่อยนะครับ ตามเลยครับตากล้องตามเลย ดูเหมือนว่าจะมีผู้คนมากมายที่มาตั้งบูธบริจาคกัน พนักงานโดรนรบกวนซูมออกนิดนึงครับ <laughs> ซูม <laughs> เจ้าหน้าที่บินโดรนรบกวนซูมออกนิดนึงครับผมบอกให้ซูมออกไง ผมบอกให้คุณซูมออก นั่นแหละ ให้มันกว้างๆหน่อยเฮ้ย
ตัดภาพเข้าห้องส่งเลยตัดภาพโอเคมาแล้วนะ เอาครับสวัสดีครับตรงนี้ระหว่างที่รอคุณคาปิกำลังรับบริจาคสำนักงานข่าวของเรามียอดผู้ติดตาม 4,000 กว่าคนแล้วนะครับ ใน TikTok ก็อีก 2,000 กว่าคนขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับสำหรับการติดตามสำนักงานข่าวนี้
รบกวนต่อสายผมให้คุณกิตปีนะครับ คุณกิตปีครับ
ครับได้ยินครับ
ครับคุณกิตปีสวัสดีครับคือผมรอไปประมาณน่าจะผ่านไป3 ชั่วโมงแล้วแต่ว่า
อ่า
ไม่มีใครบริจาคให้ผมเลยแม้แต่
อือฮึ
โรบัคเดียว
อืมครับ
ผมว่า มันก็ค่อนข้างที่จะยากเป็นเรื่องยากแต่ผมเชื่อว่าในนี้สามารถได้โรบัคจริงๆ
อืมครับผม
ครับผมนั่นคือข้อสรุปของผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับกลับบ้านนะพี่ไม่มีใครให้ตังค์หรอกไปเถอะแม่ง
อืมครับ <coughs> ครับมาแล้วนะมาแล้วนะ มาแล้วนะ ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชม ออกไปหาเงินในชีวิตจริงแล้วเอามาเติมน่าจะง่ายกว่าครับสำนักงานข่าว YOHAN6ix News ขอ จบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณครับเอ้ยไปเรียกครับไปมาคุยนี่ทำไมมันไม่ปิดไมค์วะ